ระวังในช่วงปีใหม่ นะในช่วงปีใหม่นะเราท่านทั้งหลายก็จะปลอดภัยในทรัพย์สินและสุขภาพพลานามัยของเรา
สวยมาก อันนี้อยู่คนเดียว
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นอ้าย
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมวัดไร่ขิงนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ ก็จะ อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ หรือที่เรียกกันว่าแม่น้ำนครชัยศรีค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมความสวยงามของวัดกันนะคะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมอยู่เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาทำบุญนะคะ ปีใหม่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมวัดไร่ขิงนะคะ แต่ว่า เมื่อกี้จะเข้าวัดไร่ขิงเดี๋ยว เข้าทางรถเต็มทางผิดเลยมาก็จะข้ามแม่น้ำท่าจีนมาที่นี่เนาะก็จะเห็นองค์พญานาคเดี๋ยวจะพาชมองค์พญานาคทางด้านหลังก่อนนะคะ ซึ่งก็สวยงามอลังการเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็จะไปชมวัดไร่ขิงข้างในนะคะ อุ้ยมีกบ
จริงหรือเปล่า
มีกบ
จริงหรือปลอม
ตัวจริง ไม่เห็นกบเห็นกบ
จริงเหรอ
เดี๋ยวไปดูนะไปดู นี่กบใหญ่มาก
มีโชคไหมลูก จ้าเอ๋ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอตัวเลขหน่อย
อุ้ยน่ารักจังเลย กินอะไรอ่ะ
อุ้ยทุกคนเชื่องมาก
อืม
นี่ขามีตัวเลขด้วย
น่ารักมากเลย
ดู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 
ขอได้ไหมท่านค่ะ
ดูดูขา 3นะ
ลูกขอโชคขอลาภนะ
3ปูมาเนี่ยปู่เขาต้องมาให้พรในแบบ
ใช่ นี
ทุกคนมีไหม่
มาด้วย
มีปลาช่อนด้วย กบก็9ไหม
ขอมีโชคมีลาภนะคะ
นี่เหมือนจะจับได้เลย เฮ้ยจับได้ด้วยอ่ะเชื่องมาก <laughs> เลิกลูกเลย
เขาขึ้นมาได้ไหมน่ะ
ได้ดูดิจับเอาจับดูท้องแป๊บนึง ขอดูท้องหน่อย อุ้ยปลาไหล
วิ โชคดีนะ
มันตายแล้วดู จับดูท้องหน่อย เอาถ่ายถือ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
อุ้ย
เห็นไหมทุกคน
เห็นไหมคะ
ขอโทษนะคะขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ <laughs> ขอโชคขอลาภเลยนะคะ
นี่ มาช่วยกันดูเดี๋ยวก่อน
ช่วยกันดูนะ ท่านให้มาให้โชคให้ลาภแล้วนะ
73
งวดนี้นะปีใหม่นะ ปีใหม่แล้ว
จับได้เฉยเลย
นี่เลข7
ช่วยกันดู
ให้ไหม ให้ไหม
เห็นไหม โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยกดไอ้นี่เอาก่อน
ขึ้นแล้วกำลังขึ้น
มีอยู่สองข้างฝั่งของสะพานข้ามนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราข้ามสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนมานะคะ ก็จะเห็นพญานาคก็คือ ตรงตีนสะพานนะคะ เราก็เลี้ยวรถเข้ามาจอดก็จะเป็นลานจอดรถที่กว้างมากๆค่ะ เหมาะกับทุกท่านนะคะที่ ในช่วงที่วัดรถเต็มนะคะ หรือไม่ก็ขับมาตรงนี้เพื่อที่เราจะมาชมพญานาคก่อนค่ะ แล้วก็จะได้ข้ามเรือนะคะ ข้ามเรือข้ามแม่น้ำท่าจีนไปวัดไร่ขิงก็จะได้บรรยากาศในการข้ามเรืออีกทีหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนพญานาคฝั่งซ้ายมือนะคะ หลังจากที่เราจอดรถและเดินมาเพื่อที่จะขึ้นเรือนะคะ ก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธนะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ก็คือลอดสะพานมาชมกันได้ค่ะ ก็จะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ ส่วนทางด้านฝั่งขวานี่ก็ จะเป็นพญานาคปู่ภุชงค์แล้วก็ที่ชอบมากนะคะเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยได้รู้นะคะเป็นพระศรี้เทวีค่ะก็คือเป็นพญานาคของแม่น้ำท่าจีนก็จะเป็นสีชมพูนะคะ
โอ คนรู้พญานาคของ ท่าจีน
แอดก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ พญานาคท่าจีนสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีพญานาคที่แบบใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นมุจลินนะคะ แล้วก็ พญานาคองค์นี้นะคะ ก็มากราบไหว้ขอพร แล้วก็เราจะยังสามารถ ลอดท้องพญานาคนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็เขาก็จะมี แต่ละช่องว่าช่วยในเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปลอดแล้วก็อธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็จะเป็นการลอดนะคะ เนี่ยก็จะมีตามช่อง แล้วก็เขาจะลอดฝั่งไหนอะ ช่องที่หนึ่งเพื่อให้ปลอดภัยนะคะ นี่เห็นแล้วทุกคน ลอดนะคะ ช่องที่หนึ่งเพื่อให้ปลอดภัยสาธุโก เอามาลอดกัน ช่องที่สอง สาธุ ว้าว ช่องที่สาม ช่องที่สี่ ช่องที่ห้า เพื่อให้วาจาศักดิ์สิทธิ์ กับหลวงปู่นี่นะคะ ช่องที่เจ็ด ให้มีชีวิตรุ่งเรือง ให้เงินเพิ่มพูนสาธุ รวยศีลรวยทาน โอ้ยาวมาก ให้นิพพานร่มเย็น สาธุ ค่ะทุกคนเราลอดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไป ที่วัดไร่ขิงกันนะคะ ไปดูบรรยากาศแต่วันนี้คนเยอะมาก เยอะมากจริงๆไปเดี๋ยว ข้ามฝั่งกันค่ะ ว้าวแดดแรงมาก ที่นี่ไม่ค่อยหนาวละร้อนเดี๋ยวเรา ข้ามเรือแบบนู้น ข้ามฝั่งกันไป ไปด้วยกันทำบุญด้วยกันค่ะเราจะทำขึ้นเรือข้ามฟากนะคะ
ค่ะทุกคนหลังจากที่ไหว้พญานาคกันเสร็จนะคะ เราไปนั่งเรือข้ามฟากแม่น้ำท่าจีนค่ะ เพื่อไปวัดไร่ขิงกันนะคะ ก็ขอแนะนำเลยนะคะ การมาวัดไร่ขิงทุกคนต้องนั่งเรือข้ามฟากนะคะ ก็จะได้บรรยากาศที่คลาสสิกและสวยงามมากๆค่ะ ส่วนตัวแอดชอบมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ว่าท่านจะมาทางด้านวัด คือจอดรถทางด้านวัดหรือว่ามาฝั่งพญานาคนะคะ ก็สามารถนั่งเรือข้ามฟากนะคะ เพื่อที่จะได้ชมบรรยากาศของแม่น้ำท่าจีนและรับความสบายใจความเย็นสบายของแม่น้ำความคลาสสิก เก็บไว้ในความทรงจำด้วยค่ะ มาวัดไร่ขิงต้องมาไหว้พญานาคด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ที่นี่ยังมีเรือให้นั่งไปตลาดน้ำดอนหวายด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้ไปนะคะ คือคนเยอะมากๆเลย ถ้ามีโอกาสคลิปหน้าก็อยากจะไปชมอยู่ค่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปนี้ อาจไม่ได้ลงรายละเอียดการไหว้พระขอพรมากนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากจริงๆ ค่ะ เราไปชมบรรยากาศความสวยงามทางด้านในของวัดไร่ขิงกันเลยนะคะ นี่ก็จะเข้าทางฝั่งด้านหลังนะคะ เพราะว่าไหว้พญานาคมาก่อน แล้วก็จะเดินจาก ข้างหลังฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะคะ ไปชมความสวยงามของวัดกันค่ะ ประวัติของวัดไร่ขิงนั้น คนรุ่นเก่าได้เล่าสืบต่อกันมาว่า วัดไร่ขิงสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2394 โดยพระธรรมราชานุวัตรพุก ชาวเมืองนครชัยศรี มณฑลนครชัยศรี ต่อมาท่านได้รับสถาปนาสมศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์พุก ในขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศาลาปูนวรวิหาร ท่านได้กลับมาสร้างวัดไร่ขิงและวัดดอนหวาย สำหรับชื่อวัดนั้นมีเรื่องเล่าว่าพื้นที่วัดในอดีตมีชาวจีนปลูกบ้านอาศัยอยู่กันเป็นจำนวนมาก และนิยมปลูกขิงกันอย่างแพร่หลาย จนเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้านหรือชื่อชุมชนในแถบนี้ว่าไร่ขิงค่ะ ต่อมาเมื่อมีชุมชนหนาแน่นมากขึ้น จึงได้มีการสร้างวัดเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน ดังนั้นวัดจึงได้ชื่อตามชื่อของหมู่บ้านหรือชุมชนว่าวัดไร่ขิง และในราวปีพุทธศักราช 2446 สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส วัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพ เสด็จตรวจเยี่ยมวัดในเขตอำเภอสามพราน สมเด็จได้เสด็จมาที่วัดไร่ขิง และทรงตั้งชื่อวัดใหม่ว่า วัดมงคลจินดาราม ทั้งทรงใส่วงเล็บชื่อเดิมต่อท้ายจึงกลายเป็น วัดมงคลจินดาราม ไร่ขิง เมื่อเวลาผ่านพ้นมานานและคงเป็นเพราะความกร่อนของภาษาจีน ทำให้วงเล็บหายไป คงเหลือเพียงคำว่า ไร่ขิง ต่อท้ายคำว่ามงคลจินดาราม จึงต้องเขียนว่าวัดมงคลจินดารามไร่ขิง แต่ในทางราชการยังคงใช้ชื่อเดิมเพียงว่าวัดไร่ขิง สืบมาจนทุกวันนี้ค่ะ ในด้านของหลวงพ่อวัดไร่ขิง องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง4ศอก2นิ้วเศษ สูง4ศอก16นิ้วเศษ ประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี5ชั้น เบื้องหน้าพระอาทิตย์ปูทอดลงมา องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงประดิษฐานเป็นพระประธานอยู่ภายในอุโบสถ ตำนานหลวงพ่อวัดไร่ขิงนั้นจากคำบอกเล่าสืบต่อกันมา หรือที่เรียกว่ามุกปาฐะมีหลายตำนาน จะยกหนึ่งตำนานมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ ตามตำนานเรื่องหนึ่งนะคะ ก็เป็นตำนานเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับมีพระพุทธรูปลอยน้ำมา5นั้นตรงกับคำว่า ปัจจภาคี ปาติหาริยกสิโน ซึ่งได้มีการเล่าเป็นนิทานว่าในกาลครั้งหนึ่ง มีพี่น้องชาวเมืองเหนือ5คน ได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา จนสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ชั้นโสดาบัน มีฤทธิ์อำนาจทางจิตมาก ได้พร้อมใจกันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า เกิดมาชาตินี้จะขอบำเพ็ญบารมีช่วยให้สัตว์โลกได้พ้นทุกข์ แม้จะตายไปแล้ว ก็จะขอสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้ได้พ้นทุกข์ต่อไป จนกว่าจะถึงพระนิพพาน ครั้งพระอริยบุคคลทั้ง5องค์ได้ดับขันธ์ไปแล้ว ก็เข้าไปสถิตในพระพุทธรูปทั้ง5องค์ จะมีความปรารถนาที่จะช่วยคนทางเมืองใต้ที่อยู่ติดแม่น้ำให้ได้พ้นทุกข์ จึงได้พากันลอยน้ำลงมาตามลำน้ำทั้ง5สาย เมื่อชาวบ้านตามเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำเห็นเข้า จึงได้อัญเชิญประดิษฐานไว้ตามวัดต่างๆ มีดังนี้ พระพุทธรูปองค์ที่1ลอยไปตามแม่น้ำบางประกง ขึ้นสถิตที่วัดโสธรวรวิหาร เมืองแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา เรียกกันว่าหลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปองค์ที่2ลอยไปตามแม่น้ำนครชัยศรี แม่น้ำท่าจีน ขึ้นสถิตที่วัดไร่ขิง เมืองนครชัยศรี เรียกกันว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธรูปองค์ที่3ลอยไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา ขึ้นสถิตที่วัดบางพลี เรียกกันว่าหลวงพ่อวัดบางพลี แต่บางตำนานก็ว่าหลวงพ่อวัดบางพลีเป็นองค์แรกในจำนวน5องค์ จึงเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดบางพลี พระพุทธรูปองค์ที่ 4 ลอยไปตามแม่น้ำแม่กลอง ขึ้นสถิตที่วัดบ้านแหลม เมืองแม่กลอง
กบด้วยเหรอ
เรียกว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลม พระพุทธรูปองค์ที่ 5 ลอยไปตามแม่น้ำเพชรบุรี ขึ้นสถิตที่วัดเขาตะเคราเมืองเพชรบุรี เรียกว่าหลวงพ่อวัดตะเคราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้ที่นำมาฝากก็มีหลายตำนานมีหลายเรื่องเล่านะคะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถไป search หาตามอินเทอร์เน็ตนะคะ เกี่ยวกับประวัติของวัดไร่ขิงกันได้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ก็ขอจบคลิปเที่ยววัดไร่ขิงลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆ และอยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ไปตลอดนะคะ และท่านที่มีที่ใดที่สวยงามวัดใดที่น่าสนใจก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเยี่ยมชมและนำประวัติมาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ค่ะสำหรับ EP ถัดไปนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมวัดท่าไม้ค่ะ วัดท่าไม้ที่ทุกท่านก็ทราบถึงความโด่งดัง และสำหรับแอดเองก็จะเห็นตามหลังรถเป็นประจำนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ อยากไปก็ไป Want to go go เที่ยวไทยกับรุ่งทิพย์เจอกันคลิปหน้าจ้า